ตอนอายุ สิบสี่ ทุกคนกำลังทำอะไรกันอยู่คะ แต่น้องคนนี้ค่ะ เธอคว้าเหรียญทองโอลิมปิกได้แล้วสำหรับโคโค่โยชิซาวะ สาวน้อยมหัศจรรย์ชาวญี่ปุ่นวัย สิบสี่ ปีค่ะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ดูการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกหนนี้ในสเก็ตบอร์ดหญิงประเภท street นะคะก็คงจะได้เห็นทักษะได้เห็น skill แล้วก็หัวจิตหัวใจที่แข็งแกร่งของน้องกันไปแล้วแหละ เพราะว่าในช่วงการแข่งขันที่เหลืออีกสอง trick สุดท้ายอะค่ะ เธอก็เลยตัดสินใจค่ะ เลือกโชว์ท่ายาก จนทำให้คะแนนพุ่งแซงลิสอาคามะค่ะ เพื่อนร่วมชาติที่มีคะแนนนำเป็นอันดับหนึ่ง ปาดหน้าคว้าเหรียญทองไปครองแบบสุดมัน ซึ่งสิ่งที่ทำให้โคโค่คว้าเหรียญทองไปครองต้องบอกว่าใจล้วนๆเลยค่ะ เธอกล้าหาญมาก เธอกล้าที่จะเสี่ยง กล้าแบบไม่กลัว เพราะว่าจริงๆแล้วจังหวะนั้นนะคะน้องจะเล่นแบบ play safe ก็ได้เลยนะ ขอให้มีเหรียญติดมือ แต่ไม่ค่ะ เธอไม่เลือกเดินทางนั้น ในเมื่อโอลิมปิกมาได้มาแล้วอะครั้งหนึ่งในชีวิตก็ใส่สุดไปเลยสิ เธอก็เลยเลือกทำท่ายากสุดๆค่ะ อย่างท่า Big Spin Flip Board Slide ก็คือท่าที่สเก็ตบอร์ดต้องหมุน สองร้อยเจ็ดสิบ องศาค่ะทุกคน เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ยังต้อง flip หรือว่าพลิกกลับอีกหนึ่งรอบ ก่อนที่จะสไลด์ลงราวเหล็กเล็กๆ ลงมา landing สู่พื้นอย่างสวยงาม ซึ่งโคโค่ก็ทำท่านี้ออกมาได้สมบูรณ์แบบที่สุดเลยค่ะ ก็เลยทำให้คะแนนของเธอในท่านี้พุ่งสูงถึง เก้าสิบหกจุดสี่เก้า คะแนน เอาแค่ท่า Big Spin ธรรมดา หลายๆคนก็บอกว่าท่านี้มันยากมากอยู่แล้วนะ กับการที่ต้องทำสเก็ตบอร์ดหมุน สองร้อยเจ็ดสิบ องศา แต่น้องค่ะ ดัน Revolution ท่าทำให้มัน double ยากขึ้นมาอีก ซึ่งมันยากมากๆเลยนะสำหรับเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งอะค่ะที่อายุแค่ สิบสี่ ปีอะแล้วก็เป็นน้องผู้หญิงด้วย แต่จริงๆทุกคนรู้ไหมว่าท่า Big Spin ธรรมดาเนี่ยแหละโคโค่ค่ะ เธอทำได้ตั้งแต่ สาม ปีที่แล้วและ หรือสมัยที่อยู่ป ห้า เท่านั้นเอง คือน้องเล่นท่า Big Spin ได้ตั้งแต่ยังไม่ได้ turn เป็นนักกีฬาอาชีพอะสมัยที่ยังเล่นอยู่ที่สวนสาธารณะแถวๆบ้านอยู่เลยอะเออ ซึ่งเรื่องราวการเริ่มเล่นสเก็ตบอร์ดของโคโค่โยชิซาวะค่ะ น่าสนใจมากเลยนะทุกคน น้องเริ่มเล่นครั้งแรกค่ะ ตอนอายุ เจ็ด ขวบ มีอยู่วันหนึ่งเดินกลับบ้านค่ะ ผ่านสวนสาธารณะแถวบ้าน ก็เห็นว่าเขาจับกลุ่มเล่นสเก็ตบอร์ดกัน เด็กหญิงโคโค่เมื่อเห็นดังนั้นค่ะ ก็รู้สึกว่าอยากจะลองเล่นบ้าง มันจะเป็นยังไงนะ น้องก็เลยบอกคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็น่ารักมากนะคะ สนับสนุนลูกสาวทุกทางเลย ก็เลยพาไปซื้ออุปกรณ์มาเริ่มฝึกตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา ซึ่งคุณครูคนแรกที่สอนน้องก็เป็นคุณครูที่สอนสเก็ตบอร์ดอยู่ที่สวนสาธารณะนั้นแหละค่ะ ก็สอนตั้งแต่ท่า basic จนค่อยๆไต่เป็นท่ายากขึ้นเรื่อยๆ จุดประสงค์การเล่นตอนแรกของโคโค่ค่ะ น้องบอกว่าน้องก็แค่เล่นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นแหละ ไม่ได้อยากจะ turn pro หรือว่าจะเล่นเพื่อไปแข่งขันอะไร ดังนั้นแน่นอนค่ะว่าน้องย่อมไม่รู้ว่ากีฬาชนิดนี้มันถูกบรรจุเข้าในโอลิมปิกเรียบร้อยแล้ว แต่คนมีพรสวรรค์นะคะสักวันหนึ่งฟ้าก็ต้องมีตา มันจะต้องมีจุดพลิกผันอะไรสักอย่างที่ทำให้คนทั้งโลกได้เห็นพรสวรรค์ของเธอ แต่แล้วในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เป็นช่วงที่โควิดระบาดใช่ไหม น้องบอกว่าช่วงนั้นน่ะเธอว่างมากค่ะ ไม่มีอะไรทำ ก็เลยใช้เวลานั้นน่ะหันมาฝึกสเก็ตบอร์ดอย่างจริงจังค่ะจนกระทั่งในกีฬาโอลิมปิกค่ะ ที่โตเกียวปี สองพันยี่สิบเอ็ด โคโค่ได้มานั่งดูโอลิมปิกกับคุณพ่อค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็เป็นการแข่งขันสเก็ตบอร์ดหญิงเนี่ยแหละ ซึ่งตัวแทนประเทศของเธอก็คือโมโมจินิชิยะค่ะ วัย สิบสาม ปี ที่ก็เล่นท่า big spin ค่ะ จนคว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาครอง ซึ่งคุณพ่อของน้องโคโค่ค่ะ พอเห็นแบบนั้นอ่ะ ก็เลยพูดขึ้นมาว่า นั่นมันท่าที่ลูกเล่นประจำเลยนี่นาถ้างั้นลูกก็ลงแข่งโอลิมปิกได้สิ โคโค่ค่ะ พอเห็นแบบนั้นอ่ะ เธอก็เลยจุดประกายเลยค่ะ เพราะว่าขนาดรุ่นพี่อย่างนิชยะอ่ะ เธอยังเล่นท่า big spin จนคว้าเหรียญโอลิมปิกมาได้เลย แต่ตัวเธอเองในวัย สิบเอ็ด ปีอ่ะ น้องกลับเล่นท่า big spin ได้เป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็เป็นปกติธรรมดามาก ดังนั้นเธอก็มีโอกาสคว้าเหรียญโอลิมปิกเหมือนกันสิ หลังจากนั้นนะคะน้องก็เลยมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ตั้งเป้าหมายเลยว่าเธอจะเล่นโอลิมปิกให้ได้ โคโค่ก็เลยมาฝึกหนักอย่างจริงจังเลยค่ะทีนี้หลังเลิกเรียนทุกวันมาฝึกวันละห้าชั่วโมงค่ะ แล้วก็เริ่มตระเวนแข่งขันจากในประเทศ แล้วก็เป็นตระเวนแข่งทั่วโลกเพื่อเก็บคะแนนสะสมค่ะ และด้วยพรสวรรค์ของโคโค่ค่ะ ก็ทำให้เธอทะยานขึ้นไปรั้งเป็นมือหนึ่งของโลกได้ภายใน สาม ปี แล้วก็ qualify ค่ะ ผ่านเข้ามาเล่นโอลิมปิกครั้งนี้ แล้วก็เป็นตัวเต็งทันทีเลยด้วย ซึ่งในตอนแรกเธอไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรใหญ่โตไว้เลย เพราะว่าไม่ได้อยากจะกดดันตัวเองจนเกินไป น้องบอกว่าการฝึกอ่ะมันก็หนักมากอยู่แล้วไง พอมาแข่งขันจริงอ่ะ เธอก็เลยอยากจะมา enjoy ค่ะ อยากจะมาสนุกกับการแข่งขัน แล้วก็โชว์ให้ทุกคนได้เห็นทักษะของเธอที่มันผ่านการฝึกซ้อมมาอย่างหนักนั่นแหละ ดังนั้นในตลอดการแข่งขันนะคะ เราก็เลยจะเห็นว่าน้องไม่ได้มีแววตากดดันอะไรเลย มันมีแต่แววตาที่มุ่งมั่นตั้งใจ และถ้าทำผิดพลาดหรือว่า fail ไปล้มลงก็ไม่เป็นไรค่ะ เธอก็ยิ้มสู้แล้วก็ลุกขึ้นรอแก้ตัวใหม่ในรอบหน้า ส่วนที่ทำไมถึงตัดสินใจเล่นท่ายากใน trick ที่สี่ตอนนั้นโคโค่บอกว่าในวินาทีนั้นน่ะเธอมีเป้าหมายก็คือต้องเป็นอันดับหนึ่งและไม่เป็นอันดับสองอันดับสาม ดังนั้นการที่จะขึ้นเป็นที่หนึ่งอ่ะเธอก็ต้องทำคะแนนสูงสุด และการจะได้มาซึ่งคะแนนสูงที่สุดอ่ะเธอก็ต้องตัดสินใจเล่นท่ายากที่สุดค่ะ ซึ่งท่า Big Spin Flip Board Slide เนี่ยน้องบอกว่ามันไม่ได้อยู่ใน plan ด้วยนะ เธอไม่ได้ฝึกซ้อมท่านี้มาเลย แล้วก็ไม่ได้ plan ว่าจะเล่นท่านี้ แต่ตอนนั้นอ่ะมันนึกขึ้นได้ปุ๊บ มันก็เล่นเลย พอบทจะทำอ่ะมันก็ทำได้เลย น้องก็เลยภูมิใจกับเหรียญนี้มากๆค่ะ และนี่คือเรื่องราวของโคโค่โยชิซาวะค่ะ ที่ต้องบอกว่าพล็อตชีวิตของเธอเนี่ยมันเหมือนการ์ตูนมากๆ แต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในโอลิมปิกหนนี้ค่ะ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม สาม plus News ด้วยนะคะ